ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับ Stanley Fatmax นะครับ มาพร้อมกับดอกสว่านเจาะปูน SDS Plus นะครับ ก็คือใช้กับสว่านโรตารี่นะครับ 2 แบบเลยให้ดูรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้ STA 85052 มีทั้งหมด 5 ดอก เท่าที่สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ มีทั้งหมด 8 ดอกนะครับ มาในกล่องแบบทับเคสด้วยนะครับ ก็คือใช้กับ T-Stack ได้นะครับ STA 88555 เดี๋ยวผมแกะตัวแรกนี้ให้ดูก่อน แกะสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ปั๊บ ตัวนี้ก็จะมาในกล่องเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นกล่องแบบอย่างนี้ ดึงออกนี่ครับ เนี่ย กล่องรูดออกมาแบบนี้ ผมให้ดูนี่เกลียวละเอียด นะครับ แล้วดูตัวดอกนะครับ เท่นะ คือดูรู้สึกเรื่องลักษณะงานโอเคนะ ลักษณะงานดูเนี้ยบนะครับ ตัวนี้มีไซส์อะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับ 5 5.5 6 8 10 ความยาวนะครับอยู่ที่ 110มิลลิเมตรนะครับสำหรับตัวดอกอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นกล่องนี้ใช้กับ T-Stack ได้นะครับ แล้วก็ไปใส่ในเคสของตัวDeWalt ได้ก็ดีนะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะรวมอยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือได้เปรียบเรื่องของกล่องนะครับ ทีนี้มาดูตัวดอกนะครับ ให้มันดูชัดๆเลย อันนี้ขนาด 5 มิลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู 5 มิลของตัวนี้โอเค ตัวที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเกลียวหยาบกว่านะครับ เกลียวจะน้อยกว่านะครับ ส่วนตัวที่อยู่ในแพ็คตัวนี้นะครับ จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะต่างกันนิดหน่อย ตรงปลายของเจ้าตัวนี้จะมีแบบเป็นจุดแหลมๆขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นป้านๆธรรมดานะครับ ไม่รู้จะสังเกตเห็นหรือเปล่านะครับดีไซน์ตรงตัวก้านก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะระบุแค่ตัวเลขนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีข้อมูลอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ รอบเลยเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าเกลียวละเอียดเกลียวหยาบเนี่ยมันต่างกันมากไหมอยู่ที่เราจะเลือกแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไป test กันดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้กับตัวเกลียวละเอียดนี้ก่อน เกลียวละเอียดแล้วผมก็จะใช้กับตัว DCS 172 นะครับของ DeWalt นะครับ ตัวนี้ก็เล็กกระทัดรัดดีนะครับ เหมาะกับดอกเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ปั๊บเรียบร้อย อันนี้เป็นแท่นปูนนะครับ ข้างล่างก็เป็นอิฐแดงนะครับเจาะไม่ยากหรอก อันนี้เรามาลองวัดดูใช่ว่าไอ้ตัวเกลียวละเอียดกับเกลียวหยาบเนี่ยความเร็วความอะไรมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดูลักษณะการเจาะนะครับ ความเร็วในการเจาะนะครับไป 1 2 3 มือเดียวนะครับ ผมใช้มือเดียวนะ 1 2 3สบายมาก ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองตัวเกลียวหยาบหน่อยสิเบอร์ 5 เหมือนกันนะครับ 5 มิล ลองดูนะครับ เนี่ยตรงนี้ปูนน่าจะดีกว่า เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องใช้ปูนที่แรงกว่านี้ครับอ่ะมาละเจ้าเก่าเจ้าเดิมปูนตันๆหนาๆตัวนี้นะครับที่เคยเจาะมาแล้วเป็นร้อยรูไม่ถึงหรอกเวอร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเจาะให้ดูเลย อันนี้เป็นตัว5มิลนะตัวที่เป็นเกลียวหยาบนะครับอ้าวไปนะครับ1 2 3โอ้สบายรวดเร็ว อ่ะตัวเล็กเกลียวละเอียดนะครับ5มิลเหมือนกันไป เหมือนกันเลยครับแต่เกลียวละเอียดนี้รู้สึกว่าผมไม่รู้นะอันนี้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกมันกระแทกกระทันดีกว่านะครับไม่รู้อันนี้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่แรงทั้งคู่นะครับทีนี้ผมลองตัวใหญ่เลยอันนี้ใหญ่สุดก็คือเบอร์10นะครับเบอร์10เกลียวละเอียดนะโอ้สวยมากเลยดูดิเห็นไหมครับสวยมากสวยมากเบอร์10เบอร์10นะครับตัวเกลียวละเอียดนะครับไป1 2 3โอ้ เร็วมากโอ้ ทีนี้ลองเบอร์10นะครับตัวเกลียวหยาบนะครับเนี่ยเบอร์10ตัวเกลียวหยาบนะครับอ่ะนะข้างๆกันเลยนะครับไป1 2 3พอกันเลยอ่ะดีว่ะ เนี่ยโบโบเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แจ่มเลยไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับจะเห็นว่าทั้งสองตัวก็ให้ประสิทธิภาพการทำงานที่เหมือนกันเลยอยู่ที่เราเลือกแล้วนะถ้าเป็นผมเลือกผมก็เลือกตัวนี้นะน่าจะเป็นตัวใหม่นะเป็นเกลียวหยาบหน่อยนะหน้าตาอาจจะสวยไม่เท่าเขานะครับแต่ว่ามี8ตัวนะครับแล้วก็ให้การทำงานที่คล้ายๆกันเลยความลงความแรงเอาอยู่หมดเจาะได้เร็วมากนะครับอ่ะก็ใครสนใจนะครับทั้ง2ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ใช้ได้ทั้งคู่นะ อันนี้อาจจะออกมาก่อนนะครับก็เลยนะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ย ไปแล้วครับบ๊ายบาย